สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวหลานะคะมื้อนี้ก็พามาเลาะทุ่งนะจ๊ะวันหยุดนะคะ เจอกันนะคะ เราก็จะมาอยู่กับทงไฮทงหน้าจ้านี่ค่ะ สาวหลามาแล้ว สาวหลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ พามา หาเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ เด็กหน่อย ตะเปาะตะแปะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้มาชมผลงานของเจ้าแจ็คพอตร้อยล้านนะคะ นี่ผลงานของเพิ่นค่ะคุณนะช่วงนี้กำลังเคี้ยวเอื้องอยู่ค่ะฮอแดนกินฟางแล้ว
คือวัวที่มีสุขภาพแข็งแรง
อืม นี่ค่ะ ผลงานของแจ็คพอตร้อยล้านนะคะ ตัวนี้นะคะ อายุหนึ่งปีค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เชื่องเชื่องค่ะ เบิ่งความหย่นของเพิ่นสีผิว เม็ดสี เนื้อหนังโครงสร้างนะคะ เพิ่นฮอแต่นอนลงนี่แหละค่ะ มาจ้าทุกคนค่ะ สนใจกะ เปิดราคาอยู่เด้อจ้าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
โล้นธรรมชาติ
หัวโล้นธรรมชาติค่ะ ไม่ได้กุดเขาเลยค่ะนี่ เพราะว่าอันซี่โตนเพิ่นค่ะ มาเด็กๆมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ มาจ้ามา ไปเล่นกับเขาในลูกไปเกาให้เขานี่ค่ะ วันหยุดกะเด็กหน่อยก็จะมาอยู่เนี่ยค่ะ กับธรรมชาติค่ะ มาเลาะทงไฮทงหน้า ถึงบังคับมากเพิ่นวะ <laughs> แต่แต่ก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ ได้เห็นเขาเติบโต เห็นพัฒนาการของเขา
ร้อนไง
นี่พัฒนาการเขาเบิ่งเด้อไปไปนั่งใกล้ๆดูจะได้รู้ว่าเขาตัวใหญ่ขนาดไหน
เนี่ยเหรอ
นี่
ไหนไหนไหนแกแก
<laughs> แจ็คกี้
เฮ้ย อุ้ยมันใหญ่ยัง
ใหญ่ตัวพุ่นนะคนอยู่ปหาอายุอย่างสิบสองงัวสิบสองเดือน
สองจะสิบสาม
สิบสองปีแต่งัวสิบสองเดือนนะจ๊ะ
พี่ยังไม่วัวสิบสองเดือน
สิบสองเดือนกับคนสิบสองปีดูซิอะไรใหญ่กว่ากัน
แกแก
นั่งลงสิลูก
นั่งไม่ได้แล้วมันชน
บอกว่ามันไม่ชนดอกพ่ออยู่อยู่นั้นพ่อเกาให้อยู่นั้น
เดียนะ
อืมไม่ไม่
อันนี้ตัวอะไรคะ
ไม่ชนค่ะ อย่างมากเขาก็จะเอาหัวดันเฉยๆ
เขาแกล้งค่ะ อันนี้คืออะไรทำไมเสียงดังจัง
ไหน
เล็บมันเหรอ
เล็บค่ะ หัวโล้นธรรมชาติค่ะนี่
โล้น
เขาธรรมชาติค่ะโล้นธรรมชาติเขาบ่ได้กุดเนี่ยค่ะบ่ได้แต่งกีบบ่ได้หยังใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือ
อันนี้ไม่ได้แต่งเลย
ใช่
โตเองตามธรรมชาติ
สวยงามตามธรรมชาติ
แล้วก็ยังยัดแค่หัวอาหาร แล้วก็บำรุงนิดหน่อย
สวย เขาเรียกว่าอะไรนะ สวยงามตามท้องเรื่องเนี่ย
คอก็จะดำเหมือนพ่อเขา
นี่ค่ะ เขาใหญ่คือพอเขาค่ะพ่อ
แต่ในเครื่องไม่ดำอ่ะ
ดำ
แจ็คพอตลอยล้าน
ดำเหรอ
พี่ดูดีมีเสียงด้วย
ที่
ไข่ดำ
ที่เม้นดำลูก ทีเม้นดำไข่ดำ จูก็ชมพูชมพู
จูสีดำธรรมดา
<laughs> ชมพูชมพู
อันนี้ตัว
ไหน ไม้งามค่ะ
ทำไมถึงไม่อยาก
ไม้งามค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ ถ้าถามแม่ค่ะแม่น่ะจบ
You
แม่ไม่ได้เอกอังกฤษค่ะแม่เอกอีสานจ้า
You
อ๋อตัว V V V
อันนี้ล่ะคะ
I don't know
ใส่ได้ไหม
จ้ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ
หวยหวยนี่ช่องเกี่ยวกับอีสานหรือว่าช่องเกี่ยวกับภาษา
อยู่กับ ภาษาอังกฤษเอางัวภาษาอังกฤษเออมาจากไหนเด็ก
มอมอ
ค่ะ
ๆมอมอ ข้าวข้าวมีกี่ตัว
อาวัวเหรอ
What
ข้าวมีกี่ตัว
One two three four five six seven eight nine nine ค่ะ
ข้าวต้องเติมอะไร
สี่
เติม S cows <laughs>
เอาก็ซีน้ำหน้าไหม
ตกอังกฤษ
โอ้ตกอังกฤษ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ บคีเลเลยตัวเนี้ย นางงามค่ะ ตัวนี้ตัวเมียค่ะ
นางงามลุกขึ้นหน่อย
นางงาม สาวแตงโมค่ะ
แตงโม ลุกขึ้นหน่อย
ผลงานของ พี แซด หนึ่งสามศูนย์นะคะ ตัวนี้
แม่ดูดิเกายังไง
นี่ค่ะ เชื่องเชื่องคือกันค่ะ นี่ค่ะ
ทำไมหนังขามันย่นมากเลย
มีงอกนะคะ
มีงอกมีมีเขานิดนึงค่ะ แต่ลำตัวลำตัวยาวมากเลยค่ะ
แตงโม ลุกหน่อย ลุกโชว์กล้องหน่อย
ลุกลุกลุกโชว์หน่อยเขาเคี้ยวเอื้องอยู่ค่ะ
อุ้ยแม่ปลา
เนาะค่ะ
แม่วัวตายแล้วดิ
ไหน